ก็คือแบบที่ให้ศัตรูฆ่ากับตายเอง ถามว่า ตายเองเนี่ย quest นับไหมนับครับผม แล้วครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับ <coughs> ก็ช่วงที่ผ่านมาในไม่กี่วันนะครับ ผมก็ตัวเกมได้มีการเปิดบัตรภารกิจนะครับผมเป็นภารกิจเสริมสำหรับ Battle Pass ที่หน้าเว็บนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนก็อาจจะรู้ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ หรือหลายๆคนก็อาจจะรู้แต่ก็ช่างหัวแม่ง <laughs> เนาะ <coughs> ก็เป็นกิจกรรมที่ GM นั้นให้เราไปทำ quest ที่หน้าเว็บแล้วเราก็จะได้ EP Battle Pass มา Up Level Battle Pass นั่นเองเนาะ ถามว่ามัน จำเป็นไหมมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มองว่ามันมองได้หลายมุมเอางี้ดีกว่า ถ้าอันดับแรกเราต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่แบบสายฟรีเลยอะแบบซื้อ Battle Pass มาแล้วเล่นเก็บเป็นวันเอาไม่ได้ปั๊ม ย้ำนะว่าไม่ได้ปั๊ม Battle Pass เนี่ย กิจกรรมเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันได้ EXP ฟรีไงได้ EXP ฟรีด้วยคือเราเล่นอะ ไปทำ quest เราก็ได้ฟรีแต่ถามว่ามันแจกเยอะไหมมันก็ไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้นอะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็เก็บเล็กเก็บน้อยอะมันก็ช่วยเราได้อะไรเงี้ย เราเก็บเล็กเก็บน้อยมันก็ยังช่วย level Battle Pass เราได้ให้แบบ ให้มันขึ้นเร็วอะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งถ้าวันไหนเป็นวันแบบเสาร์อาทิตย์หรือวันดีๆอ่ะมันก็จะได้100 EXP ก็มีนะได้แบบได้บัตร EXP 100เงี้ย ได้100กับ50อะไรเงี้ยก็เป็น150แล้วเงี้ย มันก็ดีนะครับผมสำหรับคนที่สายฟรีแบบฟรีโดยแท้จริงเลยนะ <coughs> ส่วนสำหรับคนที่ปั๊มเนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่ามันคงไม่สำคัญ สำหรับผมเนี่ย มีคนปั๊ม Battle Pass ให้อยู่แล้วผมก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร แต่ถามว่าเล่นเก็บไว้เสียหายแล้วไม่เสียหายครับเพราะว่าไอ้ EXP Battle Pass เนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้ในซีซั่นถัดไปได้นะครับอย่างผมก็มี เก็บไว้ครับผมมีเก็บไว้300 300 300 400 450ครับผมซึ่งถ้าผมเล่นเก็บภารกิจประจำวันเนี่ยบัตรภารกิจผมมันก็จะเยอะกว่านี้แต่อันนี้ผมไม่มีเวลาเก็บอะมันก็เลยแบบมันก็เลยดูแบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูน้อยๆไปนะครับผมไม่ได้เก็บไว้เนาะ ผมมองว่ากิจกรรมนี้สำคัญนะครับแล้วก็กิจกรรมเนี้ยมันมีข้อดีอย่างนึงคือว่ามันแจกปืนฟรีให้เราด้วยนะครับบางวันก็แจกปืนให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันของรางวัลดูได้ที่หน้าเว็บนะครับผมมันก็มีหน้าเว็บให้ดูเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่หน้าเว็บให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเนาะ เอาครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยถามเนี่ยเราอยู่หน้าเว็บละ ลักษณะ quest ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ลักษณะ quest ก็จะเป็นประมาณเนี้ยแหละครับผม เฮ้ย ลักษณะเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถามว่ามันให้เยอะไหมมันก็ไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีกว่าเกมไม่แจกละกันอ๋อก็ถือว่าดีกว่าเกมไม่แจกก็ถ้าเราทำเสร็จ1 2 3เนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด80 EP เนาะ วันนี้ก็จะได้80 EP ไปแล้วก็ของรางวัลชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ที่สุ่มตัวละครฟรีนะครับก็เก็บไปอย่างน้อยก็มีตัวละครใช้นะครับผมเนาะ ผมมองว่าผมอยากให้เกมอะตัวเกมแจกเยอะกว่านี้อีกสักหน่อยนึง แจกอย่างละ50 50ก็ได้แจก20 20 40ผมมองว่ามันน้อยเกินไปนะ มันน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับเกมอื่น เมื่อเทียบกับเกมอื่นนะผมมองว่ามันน้อยเกินไปแต่อันนี้ขึ้นอยู่มุมมองนะส่วนตัวผมมองว่า สำหรับสายฟรีถ้าจะเล่นเอาแบบเล่นเก็บ EP แล้วก็มาเล่นเก็บ quest ด้วยเนี่ยถามว่ามันช้าไหมผมมองว่ามันก็ยังช้าอยู่นะ แต่ มันก็ดีกว่าที่เขาไม่แจกอะแต่ผมอยากให้ G อะแจกเยอะกว่านี้อีกสักนิดนึงอาจจะเป็นอย่างละ50 50ก็ได้มันจะได้ไม่น่าเกลียดไงแจก EP วันละ100วันละ150 EP อย่างเงี้ย10 วันก็ 1,000 EP แล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ อันนี้ดูแจกเลย20 20 40เนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยน้อยชิบหาย ก็วิธีทำก็ง่ายๆครับหลายคนก็จะรู้หลายคนก็อาจไม่รู้เนาะเราก็รู้ไปพร้อมกันวันนี้อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะเราก็กดทำ quest ครับผม นะ กดทำ quest ครับผม quest มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับอันนี้ให้เล่นด่านตัวนี้ เล่นด่านนี้ตาย5ครั้งในด่านนี้แต่ถ้าเราไม่อยากทำเรากดเคลียร์ quest ได้เลยก็400 cash ผมมองว่าทำเหอะมันก็ ไม่ได้ยากนะส่วนตัวนะส่วนตัวก็ไม่ได้ยากครับผม เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ quest ที่เราได้คือตาย5ครั้งในด่านนี้นะครับผม ก็ไม่ยากครับผม วิธีการตายเนี่ยเราสามารถตายด้วยกัน ตายได้ด้วย หลายแบบนะครับจริงๆมันก็มีด้วยกันอยู่2แบบก็คือแบบที่ให้ศัตรูฆ่ากับตายเองถามว่า ตายเองเนี่ย quest นับไหมนับครับผม ตายเองคือจะกระโดดตึกตายจะวิ่งตกตึก <laughs> จะ ปาระเบิดหรือยังไงก็ได้อะให้ HP ตัวเองหมดเนี่ยคือ ได้หมดเลยนะครับผมนะถ้าเป็นเราทำอย่างผมเนี้ยหยิบปืนระเบิดยิงตุ้มถ้าผมตายก็ quest นับนะหรือจะวิ่งไปให้ศัตรูยิงก็ได้ quest ก็นับเหมือนกันครับ quest นับหมดครับผม ถ้าเป็น สังหารศัตรูนะครับผมสังหารศัตรูอะฆ่าตัวตายเนาะเนี่ย เราก็ให้เขายิง ให้เขายิงเนี่ยอันเนี้ยนับ1แล้วครับ quest นับ1แล้วแต่ว่ามันจะนับหลังจากที่เกมมันจบแล้วเท่านั้นนะครับผมเนาะเพราะว่า คือหลังจากจบเกมอ่ะมันจะมีการบันทึกข้อมูลไง เนี่ยเราก็เดินโง่ๆให้เขายิงเลยก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่อยากให้เขายิง เนี่ยถ้าเราไม่อยากให้เขายิงเราก็ฆ่าตัวตายก็ได้ เนี่ย อันนี้เราก็แกล้งยิงบ้าง5ตัวครับไม่ยากครับ5ตัว5ตัว5ตัวนี้ไม่ยากนะครับ เนี่ยวิ่งเข้าไปให้เขายิงโง่ๆเงี้ยเนี่ยได้เลยหรือว่าปาระเบิดคือจบปาระเบิดคือจบเลยนะ ปาระเบิดจบเลย อันนี้ผมจะไม่ตัดนะจะไม่ตัด นะครับหรือเนี่ยเราวิ่งปาระเบิดก็ได้ปาระเบิดไปเนี่ย ปาระเบิด ไม่ทันไอ้กูโดนยิงมาแตก <coughs> อย่างตอนเนี้ยเราตายไปแล้ว3ตัวนะครับก็คือ quest ก็นับ3เนาะ อย่างนี้ก็นับนะไม่ใช่ไม่นับนะครับนับครับผมเราเหลืออีกตัวหนึ่งนะ quest เราจะเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับผม quest เสร็จครับครับตอนนี้ quest เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย5ตัวนะครับสำหรับคนที่อาจจะงงเรื่องของ quest เนี่ยว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้า assist ล่ะทำยังไง assist นี่ทำง่ายมากๆครับ assist อะ assist นี่ผมจะบอกให้นะครับสำหรับกรณีที่มี2คนเนาะคือมีเรากับเขาเนี่ย ให้เราเดินเข้าไปหาศัตรูครับแล้วเราก็ยิงนัด2นัดแล้วก็ให้เขาอะยิงนัด2นัด ต่างคนต่างยิงคนละนัด2นัดนะเสร็จแล้วก็วิ่งมาที่มุมแล้วก็ต่างฝ่ายต่างปาระเบิดแล้วเราจะได้ assist ทั้งคู่ สำหรับการทำ quest assist นะครับถ้ามี2คนนะถ้ามี2คนก็คือให้ทำแบบนี้ครับผม assist จะเป็นแบบนี้ครับ ถามว่า assist ทำแบบนี้ง่ายไหมง่ายครับ ง่ายง่ายหรือว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในห้องที่คนมันเยอะเนี่ยเราไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ก็แค่เรายิงศัตรูอ่ะยิงศัตรูไว้อย่างเมื่อกี้ผมยิงปืนระเบิดใส่ศัตรูใช่ไหมครับผมยิงไปนัดหนึ่งคือศัตรูเจ็บ เราสะกิดศัตรูอ่ะแค่แบบ แค่นัด2นัดแล้วเราไป เมื่อกี้ผมยิงศัตรูไว้2ตัวตัวละนัด2นัดตัวละนัด2นัดใช่ไหมแล้วเราก็รอให้เขาโดนฆ่าโดนใครก็ได้ฆ่าแล้วเราจะได้ assist นะครับผมเนี่ยคือวิธีการเก็บ assist ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในห้องใหญ่อย่างเงี้ยเราเดินไปเลยยิงคนละนัด2นัดเนี่ย ยิงคนละนัด2นัดแต่อย่ายิงให้มันตายนะ ยิงนัดนึง เอาไอ้เหี้ยกูยิงเพลินไปหน่อยตายเลย <laughs> เมื่อกี้เราได้ assist แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ assist ขึ้นมาละอันนี้เรายิงนัดนึงข้างล่างยิงไม่ทันหัวแตก <laughs> อันนี้ quest assist ผมยังไม่มีนะยังไม่มี ทำอะไรเจ๊ ตายไป quest assist ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมประมาณนี้อันนี้คือการแนะนำแต่ถามว่าผมได้ quest assist ยังไม่ได้ครับเพราะว่า quest แรกผมยังไม่ได้กดผ่านนะครับ เราต้องไปกดรับ quest ก่อนนะถึงจะขึ้น quest ที่2นะครับ แตก จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเว็บนะครับ ก็ quest แรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็กดรับรางวัล ตุ้มจบละ แล้วก็มา quest ที่2ต่อนะครับผม quest ที่2ก็ตาย3ครั้ง ในด่านตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <coughs> ด่านเนี้ยเราก็แค่เข้าไปตาย3ครั้งแค่นั้นจบครับผมเนาะ เดี๋ยวต้องไปหาด่านนี้ไม่รู้จะหาได้ไหมนะครับ คือความยากของ quest ตัวเนี้ยก็คือว่า คือ มันหาห้องยาก <laughs> อันนี้พูดจริงๆเลยนะ คือความยากของ quest พวกเนี้ยมันคือ มันหาด่านพวกนี้ยากมากครับผมมันหาด่านพวกนี้ยากมากครับ มันหายากจริงๆครับผม เนาะเพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่ต่อ quest ให้จบนะครับ เพราะว่า คือหลักๆ quest ก็คือประมาณนี้ผมทำคลิปแนะนำแค่ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่อยากทำก็ไปทำต่อให้มันจบ3 quest นะครับผมก็จะได้ของรางวัลไปซึ่งส่วนตัวผมคงจะไม่ต่อนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะหาห้องได้ไหมนะครับผมแล้วก็ถึงหาได้ก็ไม่รู้จะมีคนเล่นกับผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือความน่าหงุดหงิดใจของ quest หน้าเว็บคือแบบ บางทีมันให้ quest ที่แบบ <coughs> แบบด่านที่มันไม่มีคนเล่นอ่ะแล้วเราจะทำ quest ใช่ไหมแล้วมันเป็นด่านที่มัน ไม่มีคนเล่นอ่ะ คือไอ้เหี้ยกูสร้างห้องไปแม่งก็ไม่มีใครเข้ามา เนี่ยมันคือความน่าหงุดหงิดและความน่ารำคาญของ quest หน้าเว็บมันคืออย่างนี้นะครับผมหลายคนก็เลยอาจจะไม่เอาไม่สนใจแล้วเอ้ย มันเล็กๆน้อยๆ20 20ไม่เอาช่างหัวแม่งอะไรเงี้ยบางคนก็คือไม่เอาก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ <coughs> ถึงบอกไงว่าก็จีก็น่าจะเอาด่านง่ายๆหน่อย ด่านง่ายๆหน่อยแจก EP เยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยเนาะโอเคครับผม คลิปในวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย